สวัสดีครับผมสำหรับ เอฟ ซี ตสนำโชคครับสวัสดีงามๆสำหรับ แฟนคลับพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่ผู้สุคนครับแต่บ้านเฮานี่แหละนะครับ บุคคลที่ถูก หวยลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้ครับผม เมื่อคืนนี้เป็นหวยลาวพัฒนาวันจันทร์นะครับหวยลาวพัฒนาวันจันทร์นี้มันออก ศูนย์เก้าสี่ศูนย์เจ็ดห้านะครับผม เขา ตรงๆครับเขาบอกไปสี่ศูนย์ครับเขาตรงๆเลยครับ บ่ได้กลับ <laughs> บ่ได้กลับเลยครับนี่ แต่ว่า งวดก่อนนี่มันจะหลุดนะครับมันหลุดแล้วก็มาเข้าเมื่อคืนนี้ครับวันศุกร์มันหลุด แต่วัน แต่วันจันทร์มันเข้าครับผมสี่ศูนย์ตรงๆครับคือว่า สำหรับผู้ได้ติดตามตสนำโชคก็คือสิถือหลายคนอยู่ครับเนาะ อืมกันซื้อหลายคนก็ถือหลายคนครับมีทำนานเรียกผมครับลงทุนบ่หลายดอก แต่ว่าได้กำไรแน่นอนแต่อาจจะไม่ได้เยอะแต่ โอกาสชัวร์ก็มีเยอะไงเนาะ ผู้ลางคนก็อยากได้ตัวสองตัวครับผมก็อยากให้อยากให้แต่ให้ไปบางทีมันหาบ่แม่นก็คือเก่าครับเสียเวลาเฮาซื่อๆ ให้ประมาณนี้ล่ะครับโอกาสมันจังมีหลาย การซื้อหวยเป็นการลงทุนครับผม เราเราจะซื้อทำไมเราซื้อไม่ถูกนะครับ เราซื้อก็ให้มันถูกเป็นส่วนมากนะครับเด้อ อันนี้อันตสบอกเป็นความจริง คันบ่เสียผมว่าผมให้สี่ศูนย์ตรงๆก็ให้ย้อนหลังไปเบิ่งนะครับย้อนหลังไปเบิ่งคลิปวันที่ยี่สิบเก้านะครับ ว่าตสนำโชคเนี่ยให้ตัวใดนะครับ อันคันที่ตสนำโชคที่เขียนมาให้เบิ่ง ว่างวดนั้นออกตัวนี้งวดนั้นออกตัวนี้สำหรับมือเนี่ย มันสามารถเขียนแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ครับการเขียนนี่ มันบ่น่าเชื่อถือปานใดบ่คือการย้อนหลังไปเบิ่งครับ เข้าใจบ่ครับ คืองวด ประจำวันนี้มันออกตัวนี้เราให้ตัวนี้ไปตัวนี้มันเขียนแล้วก็ได้ครับ นะครับผมเนาะมันคือตัวกัน มันตัวกันก็ได้วางสิซะ ทางที่ดีท่านย้อนไปดูเลยนะครับย้อนไปดู วันที่ยี่สิบเก้าเลยตาตาสอให้เลขอะไร นะครับย้อนไปเบิ่งว่าให้ตนตนนี้ มันยังบ่ตัวกันครับผมเสียเวลาหน่อยหนึ่งแต่ว่าชั่ว มันยังมีความจริงใจให้กันเด้อครับเด้อ ตาสอนำโชคพูดตรงๆอย่างนี้เลยครับผมบ่เขียนให้เบิ่งเขียนให้เบิ่งผมสามารถเพิ่มไปก็ได้นี่เลขสี่ศูนย์นะครับ แต่ว่าผมบ่เฮ็ดบ่เขียนนะครับให้ไปเบิ่งจังซั่นเลยชั่วนะครับผม ทีนี้เรามาตามหวยลาวพัฒนาวันพุธบัดวันพุธที่สามสิบเอ็ด เดือนเจ็ดหกเจ็ดบัด เลขเด่นมามีสามมีสี่มีเก้านะครับเด้อ อันนี้ ให้เด่นมานะครับผม ทีนี้ เราก็จะจับคู่ให้ครับอย่าลืมซื้อบนซื้อล่างเด้อนะทีมงานตาสอนำโชคว่า อย่าลืมซื้อบนซื้อล่างนะครับผม ก็จับคู่ให้ก็มี เก้าสี่ สามสี่ หกห้า สามเก้า สามศูนย์ แปดห้า สี่หนึ่ง หนึ่งเก้า แปดหก หนึ่งศูนย์ เจ็ดหก แปดสี่ ศูนย์แปด เจ็ดสี่ เลขเบิ้ลมีศูนย์ศูนย์ สามสาม สี่สี่ เก้าเก้าครับผม นะครับอันนี้เลขเบิ้ลเด้อครับ มีแค่นี้ครับเลขตะสอครับ การพูดได้ว่าหลายก็หลายครับพูดได้ว่าบ่หลายดอกก็บ่หลาย <laughs> อืม ตาสอไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน การพนันทุกสิ่งอย่างนะครับผม อืมอันนี้ก็เป็นแนวทางให้ได้ครับผมคันแนวทางมันถือกับเป็นตาซื้อเล่นซื้อนะครับ บ่ต้องซื้อหลายซื้อพอได้ค่าขนมข้าวต้มให้ลูกให้หลานค่าขนมนอนไปเฮ็ดงานทำงานไปเนาะครับ ประมาณนี้อย่าสะจริงจังกับมันครับผม ครับผมก็บ่ได้ว่า ผมแม่นดอกแต่ว่ามันมีโอกาสที่ซื้อครับผม เพราะว่าเรามีทีมงานเราครับทีมงานตาสอนำโชคเรานะครับทำขึ้นมาแล้วก็ อยากที่เสนอนะครับเพราะว่ามันมันเฮ็ดมาโดนแล้วเขามาโดนแล้วครับ ก็เลยอยากเสนอสำหรับผู้ชอบ เสี่ยงดวงบางสิ่งต่อไปให้ก็ไปซื้อมั่วๆไปซื้อครับซื้อเมื่อปีก็บ่ถือจักเที่ย ซื้อสี่หางวดก็บ่ถือจักเที่ย ตาสอนำโชคครับติดตามตาสอนำโชคครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ให้กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ รับรองพอกันทุกงวดเลยครับกับตาสอนำโชคนะ บ่ต้องไปคิดยากว่าสิบ่มี แนวทาง ตาสอที่บ่ออกเป็นแนวทางให้ครับออกมาทุกงวดนะครับผม ครับท่านบางทีท่านก็อาจจะเคยไปดูหลายๆ แอดมินนะครับผม เพิ่นก็อาจจะเอามาหลายๆอาจารย์ครับผมก็มีถือแนวบ่ถือแนวผมก็เบิ่งคือกัน นะครับผมเพราะมีทางเลือกเยอะนะครับบางคนก็มักทางเลือกเยอะๆไปจับใส่ จากอาจารย์นี่ไปจับใส่อาจารย์นั่นนั่นครับบางทีนะครับบางบางทีมันก็ถูกไป ก็ว่านะครับมันหลายๆมันก็เฮาเฮ็ดให้เฮาสับสนนะครับในการซื้อนะครับ นี่ตาสอนำโชคมีชุดเดียวตลอดนะครับตลอดปีตลอดชาติวางสิซะ มีชุดเดียวประมาณนี้แหละครับทีมงานตาสอนำโชคเฮ็ดออกเฮ็ดออกที่พวกวันนี้ครับ บ่เคยไปเสนอกับไผครับ มีช่องเดียวคือตาสอนำโชคนี่แหละครับพอเฮาเป็นทีมงานเฮ็ดออกมาเป็นเลขคำนวณครับเป็นเลขสูตรนะครับ มีประมาณนี้นะครับผมเด้อ ขอบคุณครับที่มารับชมรับฟังแล้วก็กราบขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ กราบขอบคุณอีกครั้งเป็นอย่างมากครับสำหรับ กดติดตามให้ตาสอนะครับอาจจะบ่ทันหลายครับแต่มีความภูมิใจดีใจหลายครับผม ที่เพิ่นติดตามให้นะครับผม ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นะครับผมขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับทีมงานตาสอนะครับขอบคุณ สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมก็ดีดีดีใจนำนะครับเมื่อคืนนี้ถือกัน ถึงแน่นอนระวังเลยครับว่าเดี๋ยวเพราะว่าให้ไปสี่สิบตรงๆนะครับ อย่าลืมงวดนี้นะครับผมงวดวันพุธที่สามสิบเอ็ดนะครับผม หลังจากซื้อหวยลาวพัฒนาสามสิบเอ็ดแล้วเดี๋ยวผมจะมี ต่อหวย รัฐบาลไทยให้เลยนะครับ อาทิตย์ต่อให้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมดี แจ้งอีกทีหนึ่งเด้อครับเด้อ บ่ต้องห่วงนะครับ บ่บ่มีผิดมีพลาดออกให้แน่นอน <laughs> หวยไทยนี่ก็บ่ใครพลาดเด้ครับหวยไทยนี่ก็ได้ นะครับคอยถามเบิ่งงวดนี้ครับงวดที่แล้วมันก็ถือมาแล้วนะครับ อ้าวคอยดูงวดนี้เด้อ หวยหวยรัฐบาลไทยแต่ก็ไปลุ้นหวยลาวก่อนนะครับวันพุธที่สามสิบเอ็ดคือพรุ่งนี้นะครับผมไหลอยู่นี่เป็นวันอังคารเด้อครับผม นะครับ งั้นผมจะขอย้ำอีกครั้งนะครับที่จับคู่ให้นะครับ หวยพัฒนาวันพุธครับหวยพัฒนาวันพุธที่สามสิบเอ็ด เดือนเจ็ดหกเจ็ดครับ จับคู่ให้ก็จะมี เก้าสี่สามสี่ หกห้า สามเก้าสามศูนย์แปดห้า สี่หนึ่ง หนึ่งเก้าแปดหก หนึ่งศูนย์ เจ็ดหกแปดสี่ แปดศูนย์ เจ็ดสี่ เลขเบิ้ลจะมีศูนย์ศูนย์สามสามสี่สี่เก้าเก้าเด้อครับผมเด้ออันนี้เลขเบิ้ลครับผม มีประมาณนี้นะครับ คันท่านบ่บ่จำบ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายแคปแคปหน้าจอเอาเด้อครับเดี๋ยวผมสิถ่ายรูปให้ ถ้าแคปหน้าจอถ้าไปขยายเบิ่งแต่ว่าเรื่องความชัดนี่ชัดอยู่ดอกครับ ไปแคปหน้าจอเอาดีกว่าแน่นอนก็ได้คือกันครับอันนี้ฟังซะก่อน ประมาณนี้ครับผมอธิบายให้ฟังคือทีมงานตสไม่มีใคร ก็มีพวกเราทำขึ้นมาเองนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ เป็นอย่างบุญครับผมดีใจ บ่หลายคือเพิ่นดอกครับผมเป็นช่องน้อยๆแต่ว่าก็ดีใจที่เพิ่นกดไลค์กดแชร์ให้ สุดยอดครับมีความสุขนอนยิ้มเปื่อยๆอยู่ ทั้งๆที่ก็บ่หลายดอก <laughs> แต่ก็ดีใจนะครับผมกราบขอบคุณนะครับผมสำหรับทีมเอ่อสำหรับ เอฟ ซี ตาสอนำโชคทุกคนทุกคนเลยครับผมกราบขอบคุณหลายๆและขอบคุณครับผมที่มาชมแล้วก็ถูกหวยกับผมด้วยนะ ดีใจนำครับดีใจแบบอย่างยิ่งนะครับผม เพราะทีมงานตาสอก็ถูกเหมือนกันคันถือถึงนำกัน เพราะว่าคันบ่ถือก็หลุดก็หลุดนำกันเลยครับพวกผมก็สิบ่ถือคือกัน เพราะว่าผมก็ซื้อสูตรเดียวกัน ประมาณเท่ากันนี้นะครับผม ไปกลับลางบนพร้อมเรียบร้อย ประมาณนี้ครับผม บ่ถิ่มกันครับบ่คอลอดแคลดไปทางอื่นครับผมก็ซื้อสูตรของเจ้าของคือกัน นะครับผม ขอบคุณครับเดี๋ยวแป๊บนึงผมจะถ่ายรูปให้แล้วก็ไปแคปหน้าจอเอาเด้อบัด เอาดูชัดๆนะครับผม ครับผม นี่แหละครับผมหวยลาวพัฒนา ของวันที่สามสิบเอ็ดเดือนเจ็ดหกเจ็ดนะครับผม เข้าให้ตัววิ่งตัวเรียนมา มีสามมีสี่มีเก้าครับผม เราให้เราให้มานะครับ แล้ว สำหรับหวยวันจันทร์ที่ ผ่านมาครับ มันออก ศูนย์เก้า สี่ศูนย์เจ็ดห้าครับ เขาให้สี่ศูนย์มาตรงๆนะครับเด้อ ให้ตรงๆเลยสี่ศูนย์ครับผม แล้วก็เลขวิ่งเลขแล่นกับเขาคือกันกับเขาสี่เขาศูนย์ครับผม นะครับเขาก็จับคู่ถือพอดีนะครับออกตรงๆเลยครับผมนะครับสำหรับงวดวันวันจันทร์นะครับผม ท่านก็ย้อนหลังไปเบิ่งก็ได้ครับผมอย่าให้ผมเขียนต่อกันผมเขียนมาถ้าทายทายถ้ำหรือบางทีมันก็คือบอกฟังนะครับมันมันตัวกันได้เขียนเพิ่มเข้าไปตัวเดียวก็ไม่รู้แล้วครับ อ่ามันตัวกันได้นะครับผมเด้อ ก็หรือเขียนใหม่มาก็ไม่รู้หรอกว่าเราเขียนใหม่เขียนเก่านะครับ <laughs> ผมก็เลยให้ย้อนไปเบิ่งดีกว่าครับเพิ่งความชั่วเฮาบ่ตัวกันครับเฮาบ่ต้มกันครับ ถือก็คือถือหลุดก็คือหลุดครับผม ขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับผม แล้วมาดูจับคู่ให้ครับผมเนี่ยจับคู่ให้ก็มีเก้าสี่ สามสี่หกห้า สามเก้าสามศูนย์ แปดห้า สี่หนึ่งหนึ่งเก้า แปดหก หนึ่งศูนย์ เจ็ดหกแปดสี่ ศูนย์แปด เจ็ดสี่ครับ สำหรับเบิลก็จะมี ศูนย์ศูนย์สามสามสี่สี่เก้าเก้าครับผมมีซ้ำนี่ครับเรียก สำหรับตัวเจาะครับตัวเจาะตัว วงกลมให้ก็จะมีเนี่ยครับผม มีเก้าสี่ สามเก้า แปดหก เจ็ดหก แปดสี่ เก้าเก้าสำหรับเบิลมีแค่นี้ครับเนอะ ก็ขอได้รับความปรารถนาดีจากตาสอนำโชคด้วยครับผมอาจจะมีเสียงลูกสาวหลาผมเฮาด้วยครับผม พ้อกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามคือเก่าคือหลังเฮาเด้อครับเด้อขอบคุณเป็นอย่างมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ